สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องข่าวด่วนเลขดัง ช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั้งหลาย ทั้งในประเทศและนอกประเทศ และวันนี้เราจะมาแนะนำแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับ โดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า สองดี ที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทร์ถึงศุกร์และในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้าง ไปวิเคราะห์กันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มาเจอกันช่วงเวลาแบบนี้ก็แน่นอนครับ เราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า สองดี กันอีกเช่นเคยโดยวันนี้จะเป็นงวดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับ โดยทางเราจะขอรวบเป็นชุดเดียวกันเลยนะครับ อันดับแรกขอแจ้งผลหวยย้อนหลังในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ผลหวยพม่า สองดี รอบเช้าในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมได้แก่ สองสอง ส่วนรอบบ่ายได้แก่ หกสี่ ครับ คราวนี้มาดูแนวทางประจำวันนี้กันครับ โดยแนวทางงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้มีเลขเด่นคือเลขสอง และจะมีเลขรองคือเลขห้า และมีสองตัวที่น่าสนใจคือสองสอง สองสี่ สองศูนย์ สองหก สองแปด สองเก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด และ ห้าเก้า และมีเลขกันหลุดอีกสี่ชุดได้แก่ หกแปด แปดสาม ศูนย์เจ็ด และ แปดสอง ครับ และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพม่า สองดี ในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ปี หกห้า ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย โดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้นะครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจและวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอ วันนี้ทางเราข่าวด่วนเลขดังขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวด่วนเลขดังในครั้งต่อๆไป วันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ